วันนี้มาทำอะไรวะ วันนี้มาทำกับข้าวกัน
สวัสดี วันนี้นะคะเราจะมาสอนน้องๆทำส้มตำยอดมะพร้าวอ่อน
ยอดมะพร้าวอ่อน
อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนผสม หลักเลยก็คือยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ
มาสวยมากๆ
ครับสวยมากๆลูก นี่นะคะส่วนผสมที่เห็นนะคะ จะอร่อยสักแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็จะมาเริ่มตำส้มตำยอดมะพร้าวอ่อนกันเลยนะคะ ค่ะอันดับแรกน้องใส่กระเทียมลูกกระเทียมนี่ garlic
กระดาษ
ใส่ three one two three อ่ะ อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งพี่แรงใส่ three ก่อนลูก ยอก่อนลูกรอ หยุด ใส่ three น้องตามลูกน้อง
วันนี้มาทำมาหมูกินว่ามาหนูนิดได้ยัง
แม่ มาหนู
น้องเริ่มตามเลยครับ ต่อไปน้องเอเนสใส่นี่
ไก่อะไร
ใส่ถั่วฝักยาวกรีน อันนี้นะคะเราจะให้เด็กๆตำของเด็กๆก่อนนะคะเราจะมาดูซิว่าน้องจะอร่อยกันหรือไม่ใส่ไปลูกใส่ไปใส่ไปใส่ไปใส่ลูกใส่ไป แล้วน้องก็ใส่ tomato
อ๋อ
ใช่ครับ tomato ใส่ไปเลยลูก ไม่ต้องตำแรงลูกไม่ต้องตำแรงนะครับตำเบาๆเดี๋ยวตำเบาๆไม่ต้องให้แหลกลูก ไหนได้ยังพอแล้ว ต่อไปนะคะเราก็จะให้น้องปรุงรสกันนะคะ
กะ
กะ น้องก็จะต้องนี่ใส่น้ำปลานิดนึงเดี๋ยวแม่เทเดี๋ยวแม่นั่นให้ลูก
เดี๋ยวไอ้นี่ตาม
เดี๋ยวแม่ใส่ให้เดี๋ยวแม่จับให้ น้องใส่ น้องพี่เลนนี่
แม่ดับเลินใส่เอง
โอเคน้องพี่เลนใส่เองนะคะ ต่อไป น้องก็จะใส่น้ำมันส้มมะขาม น้องใส่ครับ
แม่อันนี้ของพี่เลนหมด
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ส้มมะขาม
แม่มันเป็ด
ไม่เผ็ดลูกอันนี้ไม่เผ็ดตามด้วย
อันนี้ตรงเป็ด
น้ำตาลปี๊บ
เอาตามปี มันเป็ดกินไม่ได้
น้องไม่กินเผ็ดนี่ของพี่เรนลูก
อันนี้กินไม่ได้แม่ไปกินป่ะ
เดี๋ยวแม่ก็กินของหนูเองแหละ
แม่มาดูพวกรู้
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสกันเนาะว่ารสชาติเป็นอย่างไร เสร็จแล้ว แม่ขอชิมหน่อยนะ
โอเค
ขอชิมหน่อยรสชาติเป็นยังไง
วันนี้มาใจอันนี้ชี
อ่ะ ได้ใส่ได้เลยครับไหนแม่ขอชิม
ใจชี
ของพี่เล่นหน่อย
แม่หนูใส่อันนี้ได้ยัง
ได้แล้วลูก ของพี่เล่นก็อร่อยใส่ด้วยลูก
วันนี้มาใจโตมาโต
ใส่โทมาโต้ไปแล้วไหมลูก
ปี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 
เอาแงะของพี่เล่นลูก
ปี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  ของมาน้องเอ็นเนสมันจะใส่ของพี่เลนเอง
อ๋อ อ่ะ ต่อไปเราก็จะใส่กุ้งแห้ง ของน้องพอเอามาของน้องพี่เรน น้องค่อยๆตามลูก
มากุ้งแฮมมันตายไป
ตายแล้วลูก ต่อไปอันนี้ถั่วลิสง
อันนี้ของ
เอามา น้องพี่เรนใส่เองอ่ะนี่ ใส่ไปเลย ตามลูกอามาเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติของน้องๆกัน
กระดาว
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาใส่ในนี้เลยเรามาใส่จาน
เดี๋ยว แม่ของลูกยังไม่เสร็จ แม่ขอชิมสิ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยอันนี้มาของน้องพี่เลน อร่อยใช่ปะ
อร่อยใช่อร่อยใช่ แม่หนูยังไม่เสร็จ
นี่นะคะเสร็จแล้ว เมนูส้มตำของเด็กๆนะคะ
วันนี้มาตำ อะไรวะ ที่ทำมานะว่า วันนี้
มาทำส้มตำกันค่ะเราก็จะมาดูกันซิว่าน้องทำรสชาติเป็นอย่างไรบ้างอร่อยไหมครับ
อร่อย
พี่เดนกินยัง
วันนี้ยัง
ของพี่เดนยังไม่เสร็จเหรอลูกโอ้โหของพี่เดนก็น่ากินนะคะ
แม่วันนี้มาตาม
ยังไม่ทำลูก นี่น้องอยากลองอีกนะคะ นี่นะคะ เราจะมาให้น้องชิมกันสิคะว่าน้องตำรสชาติเป็นอย่างไร
แม่อันนี้ทั่วเลย
น้อง
แม่อันนี้ทั่วเลย
อร่อยไหมครับ
แม่รสชาติตัก
อร่อย
แม่รสชาติตัก
รสชาติพี่แดนลองชิมของน้องสิน้องตำเป็นไงลูก อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ไหนน้องเนสลองกินของพี่แดนสิครับ อร่อยไหม โอ้ย โอ้ย เป็นไรลูก
มาเดี๋ยวก่อน
โกหกแล้ว น้องพี่แดนลองชิมของตัวเองสิลูก อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย นี่น้องเริ่มตำกันอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาฝึกให้น้องๆละเลงครกกันเลยนะคะ
มาแต่อันนี้มัน ก็
เดี๋ยวแม่ใส่ให้
แต่อันนี้ เอ็นเนสตาไต ทองกยา
ใส่ได้เลยลูก น้องต้องใส่อะไรบ้าง น้องใส่เลยครับ
อันนี้ มาเจอตอนน้องพี่เลน
นี่ลูกของน้องพี่ได้นี่ไง
อ๋อ
ของน้อยเนสอยู่ตรงนู้นนะลูก ค่ะ เราจะปล่อยให้น้องสนุกกันอยู่ตรงนี้สักพักนะคะ เดี๋ยวแม่ขอใช้ครกใหญ่ตามไปให้ที่บ้านชิมนะคะ ว่าอร่อยไหม เมนูนี้นะคะตำยอดมะพร้าวอ่อน หากใครสนใจลองทำดูนะคะ รสชาติใช้ได้เลยค่ะ
พี่เลน
สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
และ ดูในคำสั่งพี่เลน
พี่เลน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
บายบายก่อนเต้เต้บายบายกันเต้เต้
บ๊ายบาย ค่ะ และนี่นะคะ หลังจากให้น้องตำเล่นกันเองนะคะ ดูสภาพ โอ้โห แหลกเลยค่ะ ไหนของพี่เลน โอ้โห นี่อะไรคะ นี่อะไรคะ
มันตีดำอันนี้
โอ้โห
มาเราน้องดิเนสมันใส่อะไร แม่น้องเอ็นใจอัน
เครื่องปรุงก็หมดเลี่ยมเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สนมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
เฮ้ยแม่น้องเอ็น
ตีได้ยังคะ
แม่น้องเอ็น
ตีได้ยังคะ
แม่เอ็นแย่งพี่เลน
ไม่ตี
แม่เอ็นแย่งพี่เลนหมดเลย
ก็แย่งกันทั้งคู่อะลูก ทะเลาะกันด้วย
แม่อันนี้เอ็นแย่งพี่เลนหมดเลย
ก็พี่เรนหยิบไม่ทันน้องนี่ลูก และเราก็ต้องขอลากันไปจริงๆแล้วนะคะน้องๆ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย บ๊ายบาย